สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกๆคนของราตรี ชาแนลจ้า มื้อนี้มาอัปเดตสวนเนาะจ้ะพี่น้อง อัปเดตสวน กะจ้อนถอยไปลูก โอ้ย จ้อนก็อยากมานำ <laughs> จ้อนก็อยากมานำแม่ พี่น้อง ยอดหลายหลายพี่น้อง พอดีมื้อเช้านี่มันหลายหลายพี่น้อง ก็เลยมาเด็ดนะพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง ก็เลยมาเด็ดไปลวกกินกับป่นพี่น้องมื้อเช้านี่ ยอดบวบ นี่พี่น้อง หมากน้อยๆหลายหลาย หมากมะระขี้นกพี่น้อง หลายคัก มื้อนี้พาพี่น้องเข้าสวนจ้ะพี่น้อง ชมสวน บ่แม่นสวนพ่อใหญ่สาเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นสวนของป๋าเพ็ง หรือว่าสวนพ่อใหญ่เพ็งก็ว่าได้ <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้อง มีปัญญากินเด้จ้ะอันนี้ ปาด หลายอีหลี คันยามหลายก็มีปัญญากินอยู่พี่น้อง อันนี้ถั่วกำลังขึ้นค้าง กำลังเท้าเครือพี่น้อง อันนี้ก็กินบ่เบิด ใส่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งแหน่พี่น้อง ปาด อยู่หลังคาแนมบ่เห็นพี่น้องแหน่ จนว่าสุกเบิด หมากผักไส่ มะระขี้นกพี่น้อง หลายหลายพี่น้อง บวบนี่ก็กินเบิดไปหลายสุดแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง มะเขือเทศพี่น้องมื้อนี้เน่าถิ่มสนั่นพี่น้องเอ้ย กินบ่ทัน มะเขือเทศ กินบ่ทันดอกพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งกะตำซุมื้อก็บ่ได้พี่น้อง กระเพาะขึ้นช่วงนี้ <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้อง ปลูกบ่หลายต้นนะพี่น้อง มีอยู่นี่จักต้นสองสามต้นหนึ่งได้พี่น้อง สองสามต้นแต่ว่าก็โอ้ คันมันดกต้นเดียวกินบ่เบิดพี่น้องมึงทางนั้นก็มีเด้พี่น้อง จ้ะ แน่จ้ะต้นนี้ก็ดกดกพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ พู้นน่ะจนว่าได้เอาอันนี้ค้ำไว้พุ่นเด้จ้ะ นะพี่น้อง หลายกินบ่ทัน ทางนี้ก็มีอีกพี่น้อง อีกต้นหนึ่งพี่น้อง หล่นถิ่ม ก็มี หล่นถิ่มกระนอกนั่นพี่น้องเอ้ย กินบ่ทัน อันนี้ก็เบิ่งแหน่พี่น้อง <laughs> น้อยหลายก็ บ่เก็บซ้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ปลูกไว้ให้มันมีพี่น้อง อันใดพอปลูกกินเองได้ก็ปลูก มันแดดแห้งนะพี่น้อง ฝั่งทางนั้นก็สิปลูกมันคือเก่าแล้วพี่น้องตากับยายเพิ่นปลูกแล้วจ้ะนั่น ยกร่องแล้วก็ปลูกเรียบร้อย กระจ้อนเฮ็ดหยังน่ะลูกฮะ ไปเฮ็ดหยังกระจ้อน พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาโซนทางนี้นะจ้ะบัดนี้ ส้มสวนดอกไม้พี่น้องบัดนี้ พี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้กำลังใจกับช่องราตรี ชาแนลนำในเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องชมสวนดอกไม้บัดนี้ มีแต่ต้น ใหญ่ๆพี่น้องยอดบักใหญ่เบิ่งแน่ล่ะ จักแม่นพันธุ์อิหยังดอก มีอยู่ เหลืองอ่อนเหลืองเข้ม นะพี่น้องช่วงนี้มันเข้าสู่ฤดูหน้าฝนพี่น้อง ปลูกหยังก็งามเบิด นะพี่น้อง ปลูกอิหยังก็สิงามเบิดพี่น้อง นะพี่น้อง จอกเต็มพี่น้องเอ้ย เดี๋ยววนให้พี่น้องเบิ่งอีกจักรอบเนาะจ้ะเนาะ พอได้ชมเล่นเด้อพี่น้อง ยามว่างๆ ย่างออกมาผ่อนคลายนะพี่น้องข้างนอก ก็พอได้ ย่างมาเบิ่งดอกไม้นี่ล่ะพี่น้อง จ้า โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ขอจบด้วยดอกไม้สวยๆ นี่ล่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปของราตรี ชาแนล พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กำลังใจช่องราตรี ชาแนล ด้วยนะจ๊ะ โอเค สวัสดีจ้ะพี่น้อง